สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทย จำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสินค้าเครื่องพ่นละอองฝอย ยู แอล วี สะพายหลังรุ่น Solo Port สี่สองสาม นำเข้าจากประเทศเยอรมันครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทย จำกัดนะครับ เครื่องตัวนี้ครับเป็นเครื่องที่สามารถพ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีความแข็งแรงทนทานในการใช้งานครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ทางราชการไทยนิยมใช้เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ โดยเครื่องตัวนี้ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับว่าไมครอนเนี่ยไม่เกิน สามสิบ ไมครอน ซึ่งเป็นค่าที่องค์การอนามัยโลกยอมรับว่ากำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนน้ำยากำจัดแมลงครับ มีความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรด้วยกัน โดยตัวถังมีความแข็งแรงครับ แล้วก็สามารถทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะใช้น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ครับ ผสมกับน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ จะเป็นการสตาร์ทแบบลานกระตุก ดึงประมาณ สามถึงสี่ ทีครับ เครื่องก็จะติดนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สอง จังหวะนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลมเข้า เวลาเครื่องติดลมจะเข้านะครับ ก็จะมีแผ่นฟิลเตอร์กรองไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้าเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ลมออกนะครับ เป็นที่ระบายของตัวเครื่องนะครับ ครับผม ตัวเครื่องก็จะมีสายสะพายอยู่ด้านหลังนะครับ สายสะพาย เรามาดูส่วนอื่นกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหัวใจของตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นส่วนที่ control ตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นเลื่อนขึ้นเพื่อเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้เร่ง เร่งเครื่อง เร่งแรงเร่งเบานะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ control การจ่ายน้ำมันนะครับ เนี่ยครับ เปิดขึ้นเปิดลงครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นข้อต่อของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อจากตัวนี้นะครับ เป็นแขนของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็จะต่อเข้าไป เนี่ยครับ แล้วตัว control ก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเอาไว้ control ตัวเครื่องเลย นี่ครับ ครับผม หัวพ่นจะมีให้สองแบบด้วยกันครับ ก็คือเป็นหัวพ่นแบบทั่วไปกับหัวพ่นละอองฝอย อันนี้คือหัวพ่นแบบทั่วไปครับ อันนี้เป็นหัวพ่นละอองฝอย เนี่ยครับ เสียบปุ๊บ ขันน็อตให้แน่น ใช้งานได้เลยครับ ตัวเครื่องก็มาพร้อมคู่มือครับนี่ครับคู่มือโซโล จะมีวิธีการใช้งานอธิบายอยู่ตัวเครื่องพร้อมสเปคนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เอาไว้ไขพวกเนี่ยครับ น็อตต่างๆตัวเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงเอาไว้กรอง น้ำยาแล้วก็น้ำมันนะครับครับผมตัวนี้ก็เป็น รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องพ่นละอองฝอย SOLO PORT สี่สองสามนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ราชการไทยใช้อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยจำกัดนะครับ สำหรับหน่วยงานหรือลูกค้าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อเครื่องสามารถโทรมาสั่งได้ที่บริษัท ENRICH ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยจำกัดได้นะครับเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ครับหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ดอท คอม ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ วิธีการประกอบเครื่องพ่นละอองฝอย SOLO PORT สี่สองสามครับเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับประกอบ ตรงนี้ ข้อต่อเข้ากับตัวเครื่องครับแล้วก็ไขให้แน่น นี่ครับขัน ขันไปเรื่อยครับ อ่านี่แน่นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป จะใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ เป็นเหมือนงวงช้าง แล้วก็ต่อเข้าตรงนี้ฮะ นี่ครับต่อเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวที่ ทำให้ยึดเข้าไปนะครับ เราดันเข้าไปเลย แล้วก็ยกซ้ายยกขวานิดหน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวเราไขให้หลวมก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบ อ่านี่ครับดันเข้าไป อ่ะเสร็จปุ๊บนี่ครับแล้วก็ ขันน็อตเข้าไป ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้จะเป็นท่อต่อยาว เราเอาตรงนี้เสียบเข้าไปก่อนครับ ตรงนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ดันเข้าตรงนี้ครับ ดันเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เอาไว้ยึดนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นครับ สเต็ปต่อไปครับเราจะทำการเชื่อม ท่อลำเลียงสารเคมีครับ นี่ครับเรา จะดันเข้ากับตัวนี้ครับ ดันเข้าไปเลย ดันจนสุดเลยครับ แล้วก็มาผูกกับตรงนี้ฮะ นี่ครับหมุนเข้าไป อันนี้เราทำการไขข้างล่างให้แน่นหน่อยฮะตรงนี้ครับ ตรงนี้มันยังโยกได้ จะทำการไข ไขเข้าไปให้แน่น อ่ะนั่นนะครับ ต่อไปครับอันนี้จะเป็นหัวพ่นรองฝอยครับ เราก็ทำการเสียบ ต่อไปเลยครับนี่ฮะ แล้วก็ไขให้มันแน่น อ่ะได้ไหมครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่เอาไว้เชื่อมต่อครับ เสียบเข้าเลยฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับตรงนี้ ครับ สายสะพายเราก็ทำการหนีบเข้าไปครับเนี่ยฮะ หนีบเข้าไป ฟึบลงล็อกของฝั่งครับ ลงล็อก เสร็จแล้วครับวิธีการประกอบเครื่อง พ่นละอองฝอย Solo Port สี่สามตอนนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานเครื่องได้แล้วนะครับ วิธีการสตาร์ทเครื่องพ่นละอองฝอย Solo Port สี่สองสามจากประเทศเยอรมันครับ มันจะทำการดึงนี่ฮะดึง ดึงทีเดียวครับเครื่องติดนะครับ